ลูกว่าทำอะไรอยู่จ๊ะ
ดูรูปนางแบบอยู่สิคะแต่ละคนแบบโอ้โหหุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่ทั้งนั้นเลยอยากหุ่นแบบนี้บ้างจัง
อืมงั้นเรามาลองทำอาหารให้แบบ เราอาหารเซ็กซี่เซ็กซี่มากดีกว่าวันนี้นะ
โอ้ดีเลยค่ะ
แต่ก่อนทำเราไปสวัสดีท่านผู้ชมก่อนดีกว่า
อ่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกว่าค่ะ
ทีครับ
พบกับเราสองคนได้ในรายการ Tea Time ค่ะรายการที่จะทำให้ช่วงเวลาว่างๆของคุณกลายเป็นช่วงเวลาสุดพิเศษขึ้นมาด้วยสารพัดเมนูค่ะไม่ว่าจะเป็น ของว่าง
อืม
ของหวานของทานเล่นหรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มอีกหลากหลายรายการเลยค่ะ
อืม ก็ อย่าเสียเวลาเลยเราไปทำอาหารเซ็กซี่เซ็กซี่กันดีกว่านะครับเจอกันเราช่วงหน้า
ดีค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
เอาละครับเรามาเริ่มกันกับเมนูที่หนึ่งเลยของ Sexy Food ของเรา
ค่ะเป็นอะไรคะเซ็กซี่ฟู้ดของพิธีวันนี้
วันนี้เราจะทำเป็นเอ่อ poached เอ่อ sea bass
ค่ะ
กับแครอทแล้วก็ asparagus
ค่ะ
There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets
ก็ในน้ำที่เราจะ poach เนี่ยเราก็จะมีก้าน
the
เอ่อ พาสลีย์
ค่ะ
เศษที่เหลือของ celery
ค่ะ
แล้วก็มีไทม์ มีใบกะวาน แล้วก็มีกระเทียม
Ooh, ooh, and she's buying a stairway to heaven.
ก็ใส่ผักลงไป
ค่ะ
ใส่วางปลาไว้ด้านบนไม่ต้องให้จมน้ำนะครับแล้วก็ปิดฝาแล้วทำเหมือนคล้ายๆนึ่ง
ค่ะ อืมเหมือนนึ่งเหมือนป่ลานึ่งสมุนไพรของเราดีๆนี่เอง
ใช ประมาณนั้นแล้วหม้อนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำเดือด
ค่ะ
Sometimes words have two meanings.
สองอย่างนี้ทำไม่นานเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาเข้ามาพักใน
น้ำเย็น
น้ำเย็นเพื่อให้เขาหยุดเอ่อการ
ค่ะ จะได้สีสวย
ด้วยแล้วก็หยุดการเอ่อคลุกด้วย
ค่ะ ค่ะ
อย่างปลาเนี่ย
โอ้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองแล้วกลิ่นเป็นไงกลิ่นเป็นไง
สุกแล้วกลิ่นหอมมากหอมสมุนไพรแต่ว่าเป็นสมุนไพรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสมุนไพรแบบฝรั่งหน่อย
อืม ใช
คือไม่อ่อกเป็นแบบว่าเครื่องเทศบ้านเราไม่ไม่ได้เป็นแบบว่าเหมือนต้มยำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ก็อาจจะเป็นคล้ายๆต้มยำฝรั่ง
ใช่ค่ะ
Bustle in your hedgerow, don't be alarmed now. It's just a sprinkling for
ก็เนี่ย ปิดฝาพักไว้
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยคือสุกแล้วแป๊บเดียว
สุกแล้วใช่ไหมเพราะว่าปลาแป๊บเดียวสุกใช่ไหม่คะ
ใช แล้วเราจะมาดูเอ่อแอสพารากัสของเรา
ค่ะ
go by, but in the long run, there's still time to change the road you're on.
เสร็จแล้ว
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้วแล้วก็มาพักเขาไว้ในน้ำเย็นแล้วอย่างปลาเนี่ยก็
อ่า ค่ะ
ได้แล้วเหมือนกัน
หอมมาก
เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ในกระดาษฟอยล์ก่อน
Ooh, and she's buying a stairway to heaven. Ooh, ooh, and she's
อย่างที่สาม
ๆต่อไปเราทำอะไรคะ
เราจะทำซอส
ซอสราดไปบนปลาอีกทีนึงค่ะ
ใช่ เป็นซอสแบบไวน์ขาวง่ายๆไม่ยุ่งยาก
Lady who's
ค่ะ
ก็
all that
ส่วนผสมก็จะมีไวน์ขาว
ค่ะ
gold, and she's buying a stairway to heaven.
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เนยเข้าไปตอนจบ
อืม
ทำให้มันเป็นเอ่อมีอโรมาติกขึ้นมาอีก
ค่ะโอ้นี่ได้กลิ่นไวน์ขึ้นมาเลยนะคะ
อ่าหอมใช่ไหม
หอมมากค่ะ
แต่รับรองว่าไม่เมาเพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะถูก
อืมถูกความร้อน
เอ่อ ถูกความร้อนแล้วก็จะระระเหยไปหมด
ระเหยไปหมดค่ะ
Ooh, and she's buying a stairway to heaven.
ทีนี้เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆใส่เนยลงไป
ค่ะ ใส่เนยใส่หมดนี่เลยเหรอคะ
ใส่ไม่เยอะนะใส่สักเอ่อยี่สิบกรัม
อ๋อค่ะ ค่ะ
There's a sign on the wall, but she wants to be sure.
เรียบร้อยแล้ว
'Cause you know sometimes words have two meanings.
อืม จบ
ค่ะ
จัดจานดีกว่า
In a tree by the brook, there's a songbird who Sometimes all our thoughts.
หรือถ้าท่านผู้ชม
ค่ะ
อยากจะเก็บไว้ ก็เก็บด้านหนังไว้ก็ได้
หรือเสิร์ฟทั้งหนังเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าทาน้ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได ใช่
อันนี้เราเอาออกเพื่อความสวยงาม
ใช่ แต่ว่าเราเราจะเสิร์ฟด้านนี้อยู่ดีไงจ๊ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นด้านนี้
ก็คือไม่ต้องเอาออกก็ได้เอาจริงๆแล้ว
ก็
ถ้าคนที่ชอบทาน
จริงๆแล้วถ้าคนที่ชอบทานก็ไม่ต้องก็ได้แต่ว่าเราพี่เป็นคนไม่ชอบทานหนังปลา
ค่ะ อ๋อ
It's just a sprinkling for the May Queen. Yes, there are two paths you can go by, but in the long run, there's still time to change the road you're on.
แล้วก็จบด้วยการราดซอส
ค่ะ
ก็เป็นอันจบพิธี ง่ายไหม
ง่ายมาก
อืม
แหมพวกเราทำอะไรก็ดูง่ายไปหมดเลยเนาะ
อืม
Ooh, and she's buying a
เรียบร้อยแล้ว
ขอแต่งอีกสักเล็กน้อย
ค่ะ
เสร็จแล้ว
อ่า
เซ็กซี่ food จานแรก
โอ้โห เซ็กซี่มาก
Poached sea bass กับ white wine sauce
กลิ่นหอมมากเลย
โอเค
อ่ะ ของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันว่า sexy dessert ของเรา
ดูของมัน เป็นไง
คืออะไร พบกันช่วงหน้าค่ะ
buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed. With a word, she can get what she came for. Ooh, ooh.